ติ๊กกับแฟนติ๊กแยกทางกับพี่ชายแล้วนะคะ พี่ชายเดินไปที่รถแล้วค่ะ แต่ว่าติ๊กกับแฟนติ๊กเดินมาอีก ไปอีกภูเขาหนึ่งนะคะ <laughs> ไปปีนอีกภูหนึ่งค่ะ ไปค่ะ เจอกวางตัวหนึ่งค่ะ Aika hieno poro. Kaunis poro. สวยมากเลยค่ะ กวางตัวนี้นะคะ ไปค่ะ เราเดินทางต่อ ปล่อยให้เขากินผลไม้ไปค่ะ เขากำลังกินบลูเบอร์รี่นะคะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วนะ ไปค่ะ เราเดินทางต่อ เดินแยกทางมากับพี่ชายได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปขึ้นเขานู้นนะคะ เฉียงเฉียงขึ้นไปค่ะ แล้วเราก็จะเดินอ้อมหลังเขานู่นค่ะ กลับมานู่น กลับมาบ้านเราอยู่ทางนู้นนะคะ นู่นค่ะ บ้านเราอยู่ทางนู้น ไปปีนเขากันค่ะ วันนี้จะเดินหลายกิโลหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ ตอนแรกคิดไว้ว่าประมาณสัก 6-7 กิโลนะคะ ที่มากับพี่ชาย แต่ว่าพอแยกออกจากพี่ชายมาแล้วก็น่าจะหลายกิโลอยู่ค่ะ เพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวต้องถามแฟนอีกทีหนึ่ง ไปค่ะเราไปเดินขึ้นเขากันอีกสักลูกหนึ่ง ขึ้นมาแล้วลูกหนึ่งค่ะ <laughs> ไปค่ะ มองเห็นเป็นสีส้มๆเหมือนติ๊กไหมคะ เห็นไหมคะ ดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เราขึ้นเขามาแล้วนะคะ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งของเขาที่เราปีนขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ วิวเขาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คุณสาไปแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็คือที่เราปีนมาเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมากัน ไปค่ะ ไปต่อ ยังต้องเดินทางอีกไกลค่ะ <laughs> ติ๊กกับแฟนติ๊กชอบเดินป่าปีนเขาอย่างนี้เลยค่ะ วันอันไหนที่เรา plan ว่าจะไปไกลๆเราก็ไม่เอาเด็กๆมานะคะ เพราะว่า ถ้าเด็กๆมาด้วยก็จะช้าค่ะ แต่ว่าถ้าไปกันสองคนเงี้ย ก็จะเร็วหน่อยค่ะ นี่ค่ะ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา จุดสูงสุดอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ดูค่ะ ข้างหลังภูเขาที่เราปีนมานะคะ สวยมากเลยค่ะ ลมแรงนะคะ อาจจะได้ยินเสียงลมนะคะ ใครบางคนหลบกล้องติ๊กหันมาเขาก็วิ่งหนี นี่ เรานั่งอยู่ตรงก้อนหินใหญ่ สวยมากเลยค่ะ ไปค่ะ เราก็จะเดินไปต่อเนาะ เราจะไปนู่นค่ะ เราจะไปทางนู้นนะคะ นู่นเขาลูกนู่น นู่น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  เห็นไหมคะ นู่น ไปทางนู้นค่ะ ไปค่ะ พยายามเดินลงเขาค่ะ <laughs> เย้ นี่ค่ะ เราต้องเดินข้ามคลองไปนะคะ จุดอุปสรรคของเราก็คือว่ามันกว้างค่ะ เราข้ามไม่ได้นะคะ ไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปตรงไหนไหน คิดก่อนค่ะ หาวิธีก่อน มันต้องไปข้ามตรงโน้นอีก แฟนบอกมันกว้างไป เรากระโดดข้ามไม่ถึงนะคะ เจอที่ข้ามแล้วค่ะ <laughs> ติ๊กข้ามมาได้เลยนะคะ คุณสายังข้ามมาไม่ได้ค่ะ ค่อยๆดืบมา นี่ค่ะ เมื่อกี้เราข้ามคลองอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ นู่นค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ จะปีนไปนู่นอีกค่ะ <laughs> ไปค่ะ คลิปนี้ ทริปนี้โหดนะคะ หลายลูกเลยค่ะ ปีนเขาค่ะ โอ้ยแต่ว่าบลูเบอรี่ลูกใหญ่ๆมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ติ๊กกับแฟนติ๊กก็เดินปีนเขาขึ้นมาแล้วนะคะ มาอีกลูกหนึ่งแล้วค่ะ ตอนแรกเราอยู่เขาลูกนั้นเนาะ ติ๊กก็พากันลงมา แล้วก็ปีนขึ้นมาเนี่ยค่ะ สูงมากเลยค่ะ เหงื่อแตกซักเลย มานั่งพักกินข้าวกันนะคะ กินขนมปัง นี่ค่ะ วิวรอบๆของเขานะคะ นี่ยังต้องปีนขึ้นไปอีกนะคะ เหนื่อยก็เลยพักนั่งกินขนมปังก่อน ไปค่ะ เราจะเดินไปต่อกัน ไปค่ะ วิวรอบๆนะคะ ข้างบน อันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวฝั่งนู้นนะคะ ขึ้นไปแล้วเราจะไปดูวิวฝั่งนู้นว่าสวยไหม ไปค่ะ ไปค่ะ เราปีนไปอีกค่ะ ไปดูวิวฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะหาทางลง จะหาทางที่มันปีนง่ายๆหน่อยนะคะ ไม่ชันมาก นู่นค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ที่ไหนได้ <laughs> เห็นแฟนติ๊กเดินไปไหมคะ นู่นใกล้ๆนู่นค่ะ ไปค่ะ ยังเหลืออีก ดีนะคะ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ โอ้ พูดปุ๊บก็ลมมาเลยเนาะ พระอาทิตย์อยู่ใกล้ๆค่ะ อยู่แค่เอื้อมค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ ขึ้นมาเขานี้หินก็จะแตกต่างกันนะคะ ดูค่ะ หินเป็นชั้นเป็นชั้น แต่ละเขาหินจะไม่เหมือนกันนะคะ ภูเขาหินนี้ หินภูเขานี้ยังเป็นก้อนใหญ่อยู่นะคะ ยังไม่แตกเยอะนะคะ ดูค่ะ เดินง่ายนิดนึงค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ มันไม่แหลมเนาะ ดูค่ะ โอ้ย ดู วิวจากข้างบน สวยมากๆเลยค่ะ สวยค่ะ <laughs> คุ้มที่พากันเดินมานะคะ ติ๊กชอบนะคะ <laughs> เหนื่อยก็ยอมค่ะแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ แฟนติ๊กหลอกติ๊กแล้วค่ะ ติ๊กนึกว่าเรามาถึงตรงเนี้ย มันจะคือจุดสูงสุดเนาะ ไม่ใช่ค่ะ นู่นค่ะ ข้างหน้าอีกค่ะ คุณสาหลอกแล้วค่ะ ไอเราก็นึกว่าหมดแค่นี้นะคะ ที่ไหนได้ นู่นค่ะ ไปข้างหน้าอีกค่ะ โอ้พุทโธพุทธัง หลอกกูคักเมียแท้ ไปค่ะ ถึงไหนถึงกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย แบตก็จะหมดนะคะ แบตกล้อง แต่ดีหน่อยค่ะ ภูนี้เดินง่ายหน่อยนะคะ หินเขาเป็นสี่แผ่นใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ มันเดินง่ายหน่อยค่ะ ภูนู้นนะคะ ภูนู้นนะคะ เดินยาก หินเล็กๆแหลม แบบนี้เดินง่ายหน่อยค่ะ ไปเรื่อยๆ ดูค่ะ แฟนติ๊กหลอกติ๊กค่ะ โอ้ย ถึกฝรั่งหลอก เขมรถึกฝรั่งหลอกแล้วบัดนี้ นู่นค่ะ ทำยังไงจะไปถึงขนุน ยังไม่ถึงอีกค่ะ <laughs> คุยกับแฟนเมื่อกี้ว่าเหมือนเราเดินอยู่บนดวงจันทร์เลยเนาะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ก้อนหิน นู่นค่ะ เราหวังว่าข้างหน้านู้นอาจจะเป็นจุดสูงสุดของภูนี้ภูเขาลูกนี้นะคะ ผ่านมาหลายชั้นแล้วค่ะ แต่ยังไม่ถึงที่สุดสักทีค่ะ หมดแรงแล้วค่ะ ตอนนี้ติ๊กก็อยู่ในสภาพนี้นะคะ อยู่ในสภาพนี้ค่ะ ลมมันแรงค่ะ ลมแรง เอาหมวกปิด เอาเสื้อปิดหูไว้ เดี๋ยวจะเจ็บหูค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปกันอีก ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ คือจุดสูงสุดของเขาลูกนี้นะคะ เขาก็จะมาเรียงก้อนหินไว้นะคะ เราก็จะไปเรียงบ้างข้างบน พระอาทิตย์อยู่แค่เอื้อมเอง โอ้ยมุมนี้มืด นี่ ดูค่ะ เขามาเรียงก้อนหินไว้นะคะ มี หูกวางด้วยค่ะ นี่ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของจริงนะคะ ของกวางนะคะ ลมแรงมากค่ะ เดินมาถึงอีกจุดหนึ่งค่ะ นู่นค่ะ <laughs> มันลงไปข้างล่างเหมือนหุบเขานะคะ ดูค่ะ แฟนติ๊กบอกว่าจะเดิน พามาดูหิมะนะคะ <laughs> แต่ว่าหิมะละลายหมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่แน่ตรงลึกๆนู่นนะคะ ข้างในลึกๆนู่นนะคะ อาจจะยังมีหิมะอยู่ ไปค่ะ เราก็จะไปทางนู้นนะคะ นู่นค่ะ เดินขึ้นเขาภูนั้น อีกลูกนั้นนะคะ อีกลูกหนึ่ง ลงแล้วก็ขึ้นไปอีกลูกหนึ่ง แล้วก็ บ้านพักตากอากาศค่ะ ดูซิว่าจะขึ้นไหวไหม ภูนั้นนะคะ สูงเหมือนกันค่ะ ไปค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ลงเขาเกือบสุดแล้วค่ะ นู่นค่ะ ทางเดินยังอีกยาวไกลนะคะ นู่น สวยงามมากเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ไปค่ะเราไปต่อค่ะ ดูวิวฝั่งนี้ค่ะ เกือบจะลงสุดแล้ว ยังไม่เกือบหรอกค่ะ ยังเหลืออีกเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ลงมาได้เยอะมากแล้วค่ะ เพราะเขาลูกนี้มันใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเราลงไปข้างล่างนู้นค่ะอาจจะ ไม่ต้องอาจหรอกค่ะยุงเยอะค่ะแฟนบอกนะคะ เพราะมันเป็นป่าดิบชื้นนะคะข้างล่าง ไปค่ะ ไปกัน โอ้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 ลื่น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 
Tuolla näkyy se.
ลงจากเขามาตอนแรกนึกว่าหลงทางกันนะคะสองคนผัวเมีย หาทางคนเดินไม่เจอค่ะ ตกใจ แต่ตอนนี้ เจอแล้วค่ะนี่ค่ะ มาเจอทางที่เขาเดินกันแล้วเนาะ เราก็นึกว่าเราลงผิดทางค่ะ แต่ไม่ผิดนะคะเจอแล้วค่ะ ไปค่ะ นู่นค่ะมีทางบอกแล้วค่ะ เมื่อกี้เดินหากันให้ว่อนเลย <laughs> ตกใจกันทั้งผัวทั้งเมียนะคะเมื่อกี้นึกว่าจะหลงทาง เพราะว่าเราลงเขามาป่ามันเป็น มันมืดค่ะมันเดินยากนะคะ โอ้ยโชคดีเจอทางแล้วค่ะ นู่นค่ะ ไปค่ะเรา ไป ปีนเขาอีกลูกหนึ่งมั้ง เห็นแฟนบอก ไปค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ติ๊กบอกว่ามันเป็นป่าดิบชื้นนะคะ เนี่ยค่ะดูค่ะ เดินยากมากเลยค่ะ มันเปียกเนาะ รอยเขาปั่นจักรยาน ลุยโคลน ค่ะตอนนี้ติ๊กก็อยู่อีกเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะคะ เราเดินมาจากตรงนู้นนะคะ ตอนแรกก็อยู่นู่นเนาะ ลงขึ้น แล้วก็มานี่แล้วก็มาลงแล้วขึ้นอีกค่ะ <laughs> โอ้จับตายแล้วค่ะ เฮ้ยเหนื่อยมากๆค่ะ ไม่ใช่25แล้วค่ะ30แล้วค่ะ <laughs> ไปค่ะยังอีกไกลนะคะ เขานี้ก็ยังไม่สุดเลยนะคะเนี่ย ไปไป อย่าบ่นเกือบถึงละ <laughs> เกือบถึงบ้านแล้วค่ะ เกือบถึงแล้วค่ะ จุดจบของคนเก่งนะคะ ต้องให้พ่อมารับค่ะ อีกประมาณกิโลกว่าๆนะคะ พ่อมารับ พ่อบอกว่ารอไม่ไหวแล้ว แกเป็นห่วงนะคะเพราะว่ามันดึกแล้วตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วค่ะ พ่อมารับ ค่ะยังไงคลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะคลิปเดินป่าดูค่ะมันมืดหมดแล้วค่ะ ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ คลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์นะคะ โอ้โหทรหดมากค่ะ คลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ